พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด เสริมทักษะครูเด็กเล็ก เปิดเวทีอบรมพัฒนาศักยภาพ ยกระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วันที่ 28 มิถุนายน 2568 ณ โรงแรมเอ็มแกรนด์ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชยาตุรซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านเด็กปฐมวัย ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมกล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้าอบรม ซึ่งมีทั้งครูผู้ดูแลเด็ก และเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กรวม 70 คน โดยมีนางรำพาเวียงวิเศษ นักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานภาคีเครือข่ายเข้าร่วม ซึ่งการอบรมครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้นโยบาย 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากร ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยมุ่งพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัยในช่วงวัยทองของการรับรู้ อายุแรกเกิดถึง 5 ปี ให้สามารถเติบโตอย่างสมวัยทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา การอบรมจึงมุ่งเน้นทั้งความรู้ทางวิชาการ เทคนิคการจัดกิจกรรม และแนวทางปฏิบัติ ที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง กิจกรรมตลอด 5 วันของการอบรมประกอบด้วยการบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ การฝึกปฏิบัติ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน โดยคาดหวังว่าจะเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับมาตรฐานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในจังหวัดร้อยเอ็ด และพัฒนาทุนมนุษย์รุ่นเยาว์ให้เป็นพลเมืองคุณภาพที่พร้อมเติบโตอย่างมั่นคงในอนาคต